กรถามว่านางฟ้ามีจริงไหมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะผมมีประสบการณ์ ก็ปรากฏว่า คือพอเพื่อน ที่ยกมือสมัครเล่นดนตรีไทยตีตีของวงเล็กไม่ได้ทำนองเพลงสาธุการท่อนหนึ่ง ผมตีได้แล้วก็ครูเห็นหน้าตาแล้วก็เห็นแววตอนเขย่าอังกะลุงแล้วก็ชอบ หน้าตาชอบแล้วมีความสุข ครูก็มองคือตอนนั้นเขย่าอังกะลุงไปได้สักประมาณ น่าจะเกือบเดือนนะครับเรียนอาทิตย์ละครั้ง แล้วครูก็หานักดนตรีไทยนะ ปรากฏว่า ผมก็ไม่ต้องไปดูครูตีอีกรอบแล้ว ผมไปตีได้เลย ตีได้เลยก็คือครูก็ดีใจมากก็พอพอลุกออกไปแกก็มามากอดว่าโอ้ เองแน่นอนเนี่ยเองเกิดมาเพื่อเป็นนักดนตรีไทยเนี่ยมาเพื่องานนี้ประมาณนี้เหมือนสวรรค์ส่งมาแกหานักดนตรีให้ครบวง หลังจากนั้นก็เลย เริ่ม ครูก็บอกให้ไปเอาดอกไม้ธูปเทียนเงิน ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะสิบสองบาทนะครับ สิบสองบาทไม่น่าจะเก้าบาทเพราะลืมลืมไปแล้วนะมันนานมากเลยเรื่องนี้ตอนย้อนไปตั้งแต่ผมอายุแปดขวบแล้วตอนนี้ ห้าสิบสองครึ่งแล้ว นะครับ ก็ปรากฏว่าก็หาจะมีดอกเข็มหญ้าแพรกธูปเทียน นะครับแล้วก็เงินแล้วก็ขันหนึ่งใบไหว้ครู ก็เริ่มเข้าสู่ เรื่องราวลึกลับคือไหว้พ่อแก่ดนตรีไทยหัวฤาษี สวดมนต์อะไรอะไรโอ้โหขลังนะครับ แล้วก็มีพิธีไหว้ครูประจำปีทุกปีอลังการ ครูดนตรีไทยใน ย่านนครปฐมแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง ครูผมเขาก็เป็นลูกหลานของวงดนตรีไทย เมียของครูภรรยาครูก็เป็นลูกหลานดนตรีไทยนะครับ ก็มากันเต็มไปหมดผมก็คือหนึ่งในนักดนตรีไทยก็อยู่ในงานด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์มากก็เริ่มได้เจอว่าเขาจะมีเหมือนคนที่เป็นแต่งชุดขาวมา เหมือนเป็นตัวแทนร่างของพ่อแก่หรือครูดนตรีไทย นะครับ องค์ลงครับผม เล่าแล้วขนลุกมีความสุขนะครูก็บอกว่าไอ้พวกเองดูนะ ใครสมาธิดีมีบุญเดี๋ยวได้เห็นด้วยเดี๋ยวได้เห็นครูพวกเองทำทำสมาธิทำจิตให้นิ่งๆผมเห็นแล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งก็เห็นผมคนคล้องวงเล็กเพื่อนคนคล้องวงใหญ่เห็นแล้วตกใจเลยนะ คืออ่าอันเนี้ยอันเนี้ยเดี๋ยวบอกก่อนคุณมังกรเนี่ยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเทพนะก็คือครูบาอาจารย์ด้านดนตรีเนี่ย ถือว่าเป็นเทพเบื้องสูงนะ เป็นครูบาอาจารย์ซึ่งพวกนี้เขาจะเป็นเทวดานะครับ เข้าเข้า พวกพ่อปู่ฤาษีหรืออะไรพวกเนี้ยทางด้านดนตรีไทยเนี่ยก็จัดหมวดหมู่อยู่ในเทพนะครับผม คือผมก็เจอ เห็น เฮ้ย ตอนแรกคนที่เขา คือเป็นคนที่มีชีวิตเนี่ยก็มาเป็นตัวแทน ทำพิธีกล่าวองค์การท่องคาถาอะไรต่ออะไรให้ผู้คนรวมท่องตามบ้างท่านท่องคนเดียวบ้างนะครับ <coughs> หน้าตาอย่างหนึ่ง พอช่วงหนึ่งก็สวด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  เริ่มเหมือนตัวสั่นนิดนึง หน้าเปลี่ยน หุ่นก็เปลี่ยนนะครับผม ผมเห็นเหมือนหน้าซ้อนขึ้นมาแทรกอ่ะ ยืนอยู่ห่างท่านไม่ต่ำ ไม่ไม่ไม่เกินสามเมตรสองเมตรครึ่งยืนใกล้ๆเนี่ยนะครับ ไม่ไกลอยู่ไม่ไกลเลยก็ตกใจกับเพื่อนว่าเฮ้ย คือคือตอนนั้นก็ยังไม่มีประสบการณ์อย่างนี้ มันถ้าพูดจริงๆนะถ้าเกิดเอาเรื่องของเทพครูบาอาจารย์ว่าคือผีนะ คือคนตายไปแล้วเนี่ยคือผีหมดนะก็เหมือนผมเจอผีอะไรเนี่ยนะครับแต่เป็นผีดี ผีที่เป็นครูบาอาจารย์นะ ตอนนี้ปรากฏพอผมเจองี้ปุ๊บผมก็ ทั้งตกใจ มีกลัวบ้างเหมือนกันนะ ทั้งทั้งที่เป็นเป็นตอนเช้าๆเนี่ยแหละนะครับ ก็ตกใจเลยกลัวตัวสั่นนิดนึงตอนนั้นเป็นเด็กอายุแค่แปดขวบอะนะครับ แต่พอนิดนึงก็ไปบอกครูครูผมผมเห็นผมเห็นแกว่าเอ็งเห็นเนาะเอ็งเห็นอะไรผมบอกเป็นเหมือนอีกหน้านึงมาลงเนี่ย แต่ผมจะบอกนะก็บางครั้งก็หน้าตาจริงจัง นะครับท่านเป็นคนจริงจัง แล้วบางคนบอกว่าบางครั้งดุ ท่านจะขรึมนะครูดนตรีไทยเนี่ยขรึม แต่เวลาที่พอองค์ลงปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ พวกครูบาอาจารย์ด้านดนตรีเนี่ยผู้ใหญ่ เขาก็จะเริ่มถาม ถามบางเรื่อง คือก็จะมีเปิดโอกาสให้ครูที่มาลงองค์เนี่ยลงล่างเนี่ย บอกกล่าวชี้แนะสั่งสอน นะครับ แล้วพอถึงช่วงหนึ่งพลาดไม่ได้นะ ก็จะมีบางบางคนยับขึ้นมา เออมีโชคมีลาภไหมครับ ครูบอกได้ไหมอะไรประมาณนี้นะ แต่แต่โดยมากก็เขาก็จะไม่ค่อยถามกันเพราะว่าเหมือนจะ ให้ให้ความเคารพอย่างสูง นอกจากว่าท่านจะบอกเองนะครับผม แล้วก็ อ่ามันมันเป็นอะไรที่แปลกอยู่บางอย่าง เวลาที่ พวกผู้ใหญ่ที่มาในร่วมงานดนตรีไทยถามเช่น ครูมีอะไรจะชี้แนะ บอกกล่าว ท่านจะพูดเนี่ยชี้เลยนะชี้หน้าคนเลยนะเอ็ง เอ็งทำไมทำอย่างนี้อย่างนี้ที่มันไม่ดี ไอคนที่โดนชี้นี่ตกใจเลยนะ แล้วบางครั้งท่านก็พูดชื่อขึ้นมาก็มีนะครับ ทำไมไปทำอย่างนี้ทำไมไม่ลบ ประมาณว่าทำไมไม่เคารพครูบาอาจารย์ ทำไม เดินข้ามเครื่องดนตรีไทยอันนี้สมมุตินะสวัสดีครับน้องจอมสวัสดีทุกคนครับผม
กราบสวัสดีท่านอาจารย์ด้วยนะครับ
เอาไม่ใช่น้องจอมแล้วครับเอาผมผมพูดผิดผมนึกว่าน้องจอมจอมนะจ๊ะโอเคครับผมมองผิดมองผิดนึกว่าน้องจอม
อาจารย์วันนั้นผมจะมา วันนั้นผมจะมาเล่าเรื่องผีอ่ะผมผมไม่ผมไม่ได้เล่าเลยผมรอคนนั้นไม่ไหวคุณหมวยอะไรอ่ะ
อ่ะ หลับใช่ไหมครับ อ๋อ
โอ้ผมรอไม่ไหวเขายาวเหลือเกิน
ได้ได้อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเปิดโอกาสให้เล่าเลยนะครับผม ก็จะบอกทุกคนว่าเทพเทวดามีจริง ผมก็ชีวิตผ่านการไหว้ครูเจอพ่อแก่เจอครูดนตรีไทยนะครับแล้วก็ได้เจอผีเต็มเลยในงานศพเพราะผมเล่นดนตรีไทยในงานศพสี่ปีตั้งแต่อายุแปดขวบยันสิบเอ็ดขวบศพเนี่ยไม่ต่ำกว่า
สวัสดีค่ะพี่โชคสวัสดีทุกคนใน
สวัสดีครับ
ท่านเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถามถามท่านอาจารย์นิดนึง
ห้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ครับ
ท่านอาจารย์กับทุกท่านได้ยินเสียงผม
ชัดแจ๋วครับ
ได้ยินเสียงผมชัดไหมครับเนี่ย
เยี่ยมเลยครับผม
อ่า
ได้ยินชัดเจนครับก็อ่าน
แล้วแล้ว
เดี๋ยวผมขอพูดอีกนิดนึง
แล้วจะถึงตาผมเล่าเมื่อไหร่บอกด้วยนะครับ
เดี๋ยวให้คุณจอม อีกเดี๋ยวเริ่มเล่าได้เลยครับเดี๋ยวผมจะจบแล้วจะลงจบแล้ว ก็ก็คือว่าชีวิตผมอยู่กับ
อ่าครับ
ดนตรีไทยเล่นในงานศพเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองร้อยศพครับผม ตายสารพัดตั้งแต่ตายดี จมน้ำตายตายตอนเด็กตายตอนวัยรุ่น อุบัติเหตุตายโหงตายทั้งกลมผูกคอตายโอ้โหมีสารพัดนะครับผม ก็เจอผีมาเยอะแล้วก็ตะเวนไปทั่วป่าช้านี่ก็ไปไปมาหลายที่แล้ว แล้วก็ภารกิจของนักดนตรีไทยก็คือเมื่อเขาฝังศพ ก็จะได้เดินเข้าป่าช้าในที่ต่างๆนะครับก็ไปตั้งแต่เด็กก็เจอผีในป่าช้าหลายที่เหมือนกัน นะครับผมและอื่นๆและเดี๋ยวถ้าช่วงไหนไม่มีคนเล่าผมจะแทรกเล่าให้ฟังนะครับ อ่ะเดี๋ยว เรามาฟังคุณจอ